สวัสดีครับวันนี้น้องทีก็มาทำมายากลให้ทุกคนดูนะครับ เห็นสีเห็นสีแดงไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเสกให้เป็นสีเขียวครับเนอะโอ้มันก็เก๋มันก็เก๋ดวงกลางเป็นสีเขียว
ว้าว โอ้เก่งมากเล
สีเขียว
ย
แล้วหนูก็จะเสกโอ้มันก็เก๋มันก็เก๋ดวงกลางสีแดง
ว้าว
อยากดูทริคไหม
ทริคคืออะไรคะ
นี่ นี่คือเอารูใหญ่ๆ เสียบไปตรงรูเล็กๆ นี่ห่อตรงนี้ แล้วปิดตรงนี้ มันจะไม่เห็นสีเขียวข้างใน ใช่ไหม แล้วเราก็จะพยายามจับมันข้างใน แล้วเราก็พูดโอ้มันเล็กเก๋มันเล็กเก๋เนี่ย แล้วเราก็เอาสีแดงมาว่างแล้วก็ส้ลับสีเขียวจากข้างในมาข้างนอก
โอ โอ้เยี่ยมมากเลย ใครเป็นคนคิดมายากลนี้คะเนี่ย
หนู
หนูคิดเองเหรอคะ เออแล้ววันนี้หนูจะทำอะไรคะ
สิงโต
สิงโตแล้วจะได้ทำสิงโตไหมคะเนี่ย
ได้
ได้ทำใช่ไหมเออโอเคงั้นเราไปทำสิงโตกันเลย
ตอนนี้สิงโตของเราก็เสร็จแล้วนะครับ
ทำยังไงบ้างนะคะจำได้ไหมคะ
ระวังไหม
ตัดกระดาษ
ตัดก็ได้ แล้วก็เอาเทปใช้เทปความสองหน้าด้วย
อืม แล้วก็พับกระดาษใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มีผูกเชือกไหม
มี
ทากาวด้วยไหม
มี
วาดรูปด้วยไหม
มี
ไหนดูสิ มันหล่อไหม ไหนขอดูสิงโตลูกหน่อย
นี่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  สังเกตดูดีๆสิเนี่ย แดง เหลือง ส้ม เขียว ฟ้า ม่วง
โอ้
สีเรนโบว์เลย
สีเรนโบว์เลย เป็นสิงโตเรนโบว์นั่นเอง ไม่ใช่สิงโตนำโชคนะ อันนี้ใช้อะไรบ้างนะวัสดุคืออะไร กระดาษส
กระดาษสี
ี กระดาษแข็ง
แข็ง
กาวกรรไกร
แล้วก็มาทางไอติม
แล้วก็ไม้ตีม
สอง
แล้วก็อะไรนะ ไม้บรรทัดด้วยเอาไว้วัดใช่ไหมลูกมาอยู่ฝั่งนี้ดิ
ใช่ แล้วก็ใช้เจ้านี่ด้วย
เจ้านี่ก็คืออะไรกาวอะไร
กาวเทปกาวสอง
กาวสองหน้า เทปกาวสองหน้าอืม
แล้วก็ใช้แท่งไอติม
ดินสออืม
แล้วก็ใช้ดินสอ แล้วก็ใช้กรรไกร
นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ไหนลองทำซิมันแบบมันแบบหุบได้ด้วยนะ มันหุบได้เอออ่าอ่าแล้วก็หุบได้ วันนี้อาชีจะไปอวดใครนะ
ย่า
เอาไปอวดย่านะคะ ว่าใครทำนะคะ
หนูกับหนูชอบ
หนูทำ หนูทำกับแม่ อืมมันสวยมากเลย
แต่มันโผล่ตรงนี้นิดนึง
ไม่เป็นไรนิดหน่อยลูกทุก
ถ้ามีสีน้ำตาลด้วยอ่ะ
ทำไมนะ
ถ้ามีสีน้ำตาลด้วย
มีเอาไว้ทำงานหน้า โอเคไหม ว้าวสวยจังเลยค่ะ
มีสีเขียวเข้มด้วย
ใช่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 